มีความสุขกับการชมประถมบันเทิงศิลป์ครับสัมมอลำลูกมอลำหลานมอลำลูกมอลำเต่าพี่น้องคือเก่าเนาะพี่น้องครับยังอีกบัดนี้
อุ้ยมาหลายคักหลายเนี่ยแต่บ้านเท่าแหม่
เอาพี่น้องมาเอาบุญตัว
สะอื้นสะอ่อนแมนเอาผู้ใดมาจากกรุงเทพมาเรียนสงกรานต์ขอเสียงได้แล้ว
ครับ
อุ้ยขันมาจากกรุงเทพคือมีแต่ผู้ดำๆแท้
เพิ่นเล่นสงขามจากแดด
โอ้บอ พี่น้องหลายคักหลายแน่เนาะเอาวันหนึ่งผู้ใดร้องเพลงวันหนึ่ง
อาทิขนาดทิศครับปากพระเอกไม่พอ
โอ้พระเอกไม่เอาฝากนางเอกหน่อยจะคนเนี่ย
ผู้ใดล่ะ
เอาก็ข่อยจะเสียไปเสียต่างหาก
เขาจีสงดวงกันเลยพอดีมึงเอาฝาก
เอาส่งจังไหนเนาะคือ
เอาขัดฝากขัดฝาก
เอาฟังนะผลงานเพลงนี้เป็นผลงานเพลงไม่มีดนตรีร้องสดๆลงในดอก
ร้องใส่เมมไปเลย
เมนบอร้องประตูโค้งออกข้างโรงเรียนคุณ
โอ้ย
บอก ขันคอยมีเงินค่อยบ่เสริมนมคอยสีเสริมหี ไผว่านมคอยบ่มีกระสร้างพอตีวัตหีคอยโตโลโลโล
โอ้
ผู้ใดเหลียวเห็นลงห้องจนเสียงลุงเบาออกมาตรงๆว่าโคตรพ่อโคตรแม่หีบอ
โอ้ยลุยลุยลุยในวัดในวัด
กันในวัดเหรอ
บอกเล่าเนี่ยพอ
ถ้าร้องเป็นน้ำมูบอ
โอ้ยจะเป็นจงใจร้องให้ประตูโขงฟังข้างหัวยาย
เอากระสันเธอก็ร้องให้หัวละข้างฟังเบิ่งกันนะ
เอาคนละมองบ่
เอาคนละมอง
ไม่ลามกนะบอย
ได้เลยค่ะ จ้ะบ่ลา
เออหาโม
เสียงคนลือ กันแรงเศร้าว่าไทยทาตุ่มเส้นเราแล้วบ่มีเงินใจ ก็แล้วแต่เขาเท่านี้ฟรีสไตล์มีอยู่ดอกแต่ว่าบ่ใจเพราะว่าที่ที่มักโมโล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  ขี้ที่มักมวนเบิดอำเภอตัวไทยทาตุ่ม
ตาไหลตัว แมนแล้ว มาเที่ยวบ้านกับของจังสีกระเส้นเราไว้ปั๊บเรียบร้อยฮอดเวลาก็ไปกรุงเทพพอก็แม่ก็ขายเข่าใส่ค่าเราให้ลูก
โอ้
โอ้ย
บอผ่านไอ้เมื่อ
ลูกก็ ยัง
ลูกก็พอดีครับ
โอ้ยดีบ่ดีจังไหนเอาเงินมาไว้ให้แม่เรียบร้อยแล้ว
ดี เอาเงินมาให้แม่ประมาณ5,000ล่ะขอค่าน้ำมันขึ้นประมาณ10,000
ขายเขา
โอ้ย ให้ถามเพื่อนในถอยใหญ่
ถามอย่าง
เอาขอเสียงคนขี่ทีมักมวนเร็วๆ
ขอเพื่อนเห็นอย่างบ่อย
เสียอยู่ดอกพอ
เป็นอย่าง
เขาเรียนตลกสองช่วงเลยได้20 บาทนึงเนี่ย
ตามหน้าตาลูก
แม่นขนาดตาสวยจังไดอีหา
เอา ว่ามาบ่นี่
ไอ้คือจังสี่ดอกมื้อนี้เรียนเลี้ยงไอ้หยังให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง
กาลงสีคนบดีแล้วมั้งนะ
เอากาลง
เอาฉากแรกเลยครับไปเอาอย่างอีกแล้วเนี่ย
เอาเดี๋ยว สิมากาลงสีจังไดแม่ใหญ่นึงเขามาทั้งหลังหันว่าหล่าเอ้ยเรียนเลี้ยงไอ้ก้องเขาน้อยขาแม่ให้แม่ฟังนะพะนะว่า
โก้ โก้โก้ วิลีติลุย
เอาอีหลีเพิ่นมาเพิ่นเป็นเจ้าภาพเพิ่นนะข่อยครับเดี๋ยวสิบอกพ่อใหญ่ดีล่ำให้ดอกข่อยก็ว่าจังสี่รู้เดียว
ตายแล้ว เอาแค่สิ
เอาก็เอาแท้แหละเนาะเพิ่นมาบอกหลังหันบางนึงนั่นแหม่
เอาจังสี่เอา เห็นหมอแค้นข่อยปะ
โอ้มันต้องล่ำใส่แค้นเอาหลายแค้นมา
มันต้องใส่แค้นแค้นมาละแค้น
เอาแค่สดซะก่อนเนาะ
ให้เอา
บ่แค้นกูอีกแล้วตี
ใส่เท่าสด
กูว่าออกหลายส่วนเทแค้นนี่
ออกหลายส่วนอยู่หันละ
หมอแค้นมาคือแบบเกาช่วงว่าหันแต่คือ
บอกคือเก่าด มันเมียนของมันแหละ
โอ้ผู้ใหม่อยู่ติพอ
เอา
เอาสิ
เอาจังสิ
เอาจังไหน
เอาให้กระชับไปเลย
เอากระซับมันบ่
พระสุทนมโนรามันบ่
พระสุทนจังไหนถอดพิษบอกมันมาเป่าหน่อยเอาเป่าแค่น่ะ
ต้องเอาได้ครับแม่
เออ
จ้า
เอา เออ
นี่ยังอ่ะ
บักบอกแค้นมึงเก็บบอกแค้นอย่างเดียว
เป่า
มึงไม่ต้องชั่วนะมึงอีกโอเคเข้าใจ
เอา
เอากล้องขาหน่อยค่ะแม่พี่น้องครับตามคำขออีเมลเจ้าภาพฉากแรก
เอาสินั่งเบิ่ง
หน้าที่บ้านตัดทองนำพี่น้องมาพอกับบักทองพระเอกบัดเดี๋ยวพี่น้องเบิ้งว่าทาฟองของพระเอกก่อน
ไม่ยังอ่ะ
จานนี้ตี
โอ้ย
อันเดี๋ยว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 นะค่ะเดี๋ยวนะพอ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สอหออบตไปใส่ตำรวจ
ยัง
มาจัดการจะกับผีบ้าคืนห้างกันเนี่ย
บอยบอยบอย
เมายาที่ไหนพวกแม่
แม่นบ่พ่อยาที่คือจังสันดาวดาวจังสัน
ที่เป็นจังสันล่ะ
สั้นเห็นหยังเออ
ฮะ
สั้นเห็นหยัง
กูย่านเพชรกูบ่เหลี่ยมบอก
โอ้ยบอยบอย
จ้า
พระเอกพระเอก
พระเอก
นี่แหละบอกท่อง
ป้าดิติพระเอกกันไหม
เออ
อันพี่
นี่ยัง
ไอ้หนูถามอีหลีเนี่ยเถอะ
ถามว่า
พระเอกอีหลีอีหลอนี่ติ
โอ้ยกับพระเอกนี่ล่ะเพราะว่าเป็นพระเอกธรรมดาเด้นี่
พระเอกหยังแส
พระเอกน้อยร้อยล้าน
เดี๋ยว พระเอกบ้านแมงอย่ามาเถ่าเถอะ
เขาเรามันผิดพอมึงบอก
ว่า
ไอ้ประธานโทษตัวคุณหมอลำคันว่าเป็นหมอลองหมอลำกับเสียอยู่ดอกสูตรเพชรเหลี่ยมยาบยาบแต่ว่าแต่งตัวคือว่าเป็นระเบียบแน่
อีหยังคะ อีหยังก่อ
แต่งตัวคือว่าเป็นระเบียบ
เป็นระเบียบจังไหนกูอยู่ปฐม
ตกใจยังมาเดี๋ยวนี้
มันบ่เป็นระเบียบว่าตศิลป์จักสันให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนี่แม่ซีบนี่แม่ทั้งหลังนี่แม่หูดขึ้นให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยแน่
<laughs> มันหูดบ่ได้
เป็นหยังคือหูดบ่ได้
อุ้ยกับสุดผู้ชายเนาะ
มันคือว่าสุดผู้ใส่
สุดครับ
มาบอกแค่มา
บอกพอมาสังเกตบ้างเลยว่าเป็นสุดครับดอก
สุดหยัง
สงสัยน่าสิเป็นสุดแอนอรดีเป็นเสนะ
เอาคือว่าสุดแอนอรดี
เอาลืมหูดซีบเนาะ
อย่าเฝ้าลืมไปรับปัจจัยน้ำนองเพิ่นแน่เหมือนสุขคนสุขคน
มามามาหาลูกชาย
หาคน
หาโตเลยบอก
เป็นตาฮักเรายังบ่พ่อเนาะหลานเนาะมึงนี่เนาะ
ไม่เป็นไร
เออขอปาแป้งนะสงกรารน้องเพิ่นปาแป้ง
ลาป๋าเด้อลูกมึงจะโอบเด้อ
ดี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 
เป็นมาแต่ใส่เลย
สุขภาพแข็งแรงเจริญเจริญลูก เยสุลินอ๋อขอบคุณครับเอา
ป้าตาเปียงนั่นบอกว่าป้าผัวมาหาอ้ายเนี่ยบอก
ขอบใจมากๆโอ้พี่เอสุรินทร์เดี๋ยวรอบดึกๆเจอกันนะเอ
หมอแค้นก็ได้ ปั๊บ
ขอบคุณค่ะ
สุรินทร์ ฉันต้องเมากับเธอให้ได้เอสุรินทร์
จ้า
พี่บอยมาถ่ายรูปก่อน
เอาแป๊บนึงแป๊บนึง
จ้า
เออ
โอ้ย
อยู่ใสกับอีหลา อยู่สุรินทร์
จากพี่เอสุรินทร์
เนี่ยพี่น้องบ้านเฮาคือดังเสยอยู่สัน
โอ้ย รับให้มันเป็นตะสะแตกสักวันนะเพื่อจังสิให้
เออ
อืม
โอ้ยอย่ามึงเห็นทางจะเราแสบเฮ้ยมึงสังขารมึงปอบมึง
เอาเจ้าพ่อหูจักทาอย่างตีเขาเอิ้นว่าลิงหยอกกล้อง
เอาแค่มาพระเอกลำบักลาเป็นบักทองเด้อล่ะเด้อบักลาเป็นบักทอง
ฮะ โอ้เขาเป็นบักทอง
เออ
อืม
มันจะได้เสียงงามแท้
ลั่งเลยบ่เนี่ย รวบรัดตัดตอนนี่นะ
เออเออเออรู้แล้วรู้
มึงเริ่มก่อนล่ำเมื่อไหร่บักพระเอก
เหลือบัดนี้ฟังเสียงฟ้าหำห้องก้องทั่วละเวหานี่แล้ว มองเห็นกลางไว้คอนส่งเสียงยามเศร้า ท้องกำลังในหัว เข่า
เขาเลี้ยงได้ตัวนี้
เหลือบัดนี้ท้องกำลังในหัวเข่ากับทั้งเมาบ่ทันสวงเฮ็ดตาควงถือแอกหน่อยคอยจ้องเบิ่งอีกา มองเบิ่งกากากา เออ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  โอ้โอ้
ฟังเรื่องฟังเล่า
โอ้ โอ้
มันเป็นปอสลากมาเองกูได้ตัวนี้
ข้าพเจ้าเอง
เออนี่เอาเรื่องรถ
ให้นามเรียกว่าบักทอง แม่ก็คือแม่ทองมา อยู่บ้านตาดทองตำบลตาดทองอำเภอตาดทองจังหวัดยโสธร
เฝ้าไปหยังเดี๋ยวนี้แม่ จังหวัดยะโสธรไม่ใช่ยะโสทอง
อ๋อมันจึงลงทองคือกัน มึงจะสอดที่ไหนอีดอกทอง
อยู่ซื่อๆก็เป็นสินั่นก็ได้
ทุกเมื่อทุกเว้นบักทองเคยมาไถให้ไถนาบริขาด มือนี้จะเว้นหักเลือกหักอย่างเลย บักทองมาไถนาบ่เห็นแม่มาส่งเข้าส่งน้ำเลย จักมันไปสั่งเรียกสั่งงานอยู่ใส่
เริ่มแล้ว
มือนี้บักทองสินังถามแม่อยู่นี่เบิ่งก่อนนะ
เขาแห่งน้ำพาพี่น้องมาพอกับอีแม่บัดนี้พี่เราอยากเลยดิแม่ของพ่อแม่ท้องเราอยากไปวัดไปว่าก็เลยสวยแต่จังหน่อยนั่งท่าแม่จักหน่อยบัดนี้เอามาอีแม่
แม่ว่า
คือลายแค้น
ฟังเสียงลูกไผ่ตาน้ำหลานถามหายาเอาไปใส่มาคำมืดแล้วฟังเสียงเว้าบ่มวนหู กูสมาจะโคเป็นมึงจมหาโคตรพอ โอ้ย
มึงสีเฝ้าไปหยังเดี๋ยวนี้
เอาก็จะเฝ้าไปหันแล้ว
มึงเรียนเลี้ยงหยัง
ยากินปิง
กูว่าดูก่อนรับมันทะแม่งทะแม่งมึงสิมายากินปิงแม่มึงจังไหนพอไงดิดประกาศว่าหนึ่งเลี้ยงกองเขาน้อยขาแม่
มึงอ่านไล่กลุ่มบ่ได้มึงอ่านไล่กลุ่มบ่
เขาเล่นกล้องเขาน้อยค่ะแม่สิ
เออมึงเป็นแม่มาส่งเขามาคล้องเดี๋ยวนี้มาคล้องมาไถหน้ามันนั่งถัดสะแตกเขาอยู่นี่
เออ
มันนั่งถัดขามึงเนี่ยเดี๋ยวนี้
เออ
คืออย่าง
สงกรานต์น้องก็แล้วกูสิตายแล้วจะไงมาสั่งเว้าแต่มาหาเว้า
ในเรียงซื้อเยี่ยเจ้ามาส่งเขาลูก
โอ้ย จะได้ออกมาเสร็จกูถือขาตายเลยวันนี้แม่
เอาสิเอาว่าเงินน่ะนะ
โอ้เอาไหม
ไม่
เจ้าเป็นแม่มาคล้องเด้อ
แม่บักท้องตัว
เออเอาไหม
แม่บักท้องมันคืออีเหลือแก่อีเหลือ
มึงล่ำไปถือแค้นเขาเลยเด้อเฮ้ย
เออไอ้เนี่ย
ฟังที่ขอกระซิบหน่อยหน่อยเบาค่อยๆมาถึงหู
คือพ่ออี
ผู้มาดูมาฟังดอกนังเป็นวงล้อม ผู้มาซ้อมมาสิงลิงตาดอกไม้ไม้
นี่ถือแค้น
ผู้เสริมทรงก็มีลายผู้ทำลายกระเบาพื้นโสโมดอกว่ากัน งามาเข่าบนบันนิทานไม่ให้มันคำฉันคือยายทองดำผู้มัน เอาอีกละ เป็นเมื่อตีกูหาโคตรพอมันยังพอดี
เอาว่าตีจะไหนมึงล่ำผิดเนี่ย
เอาพิษใส่กูก่อนแล้วมึงเป็นผู้จ้างมึงจะมาหูจ้างว่ากูล่ำเขาผิด
อ้าวก็หูจังไหนมึงซื้อมาอย่างเอา
ฉันคือยายทองดำผม
นี่มองมันผิดนี่แหละมองมันผิดน่ะ
คิดอย่าง
มึงซื้อย่ายท่องมาบ่ไม่ใช่ท่องดำ
เข้าใจผิดเอากูซื้อทองมาสิ
กูนั่งบังเต้นๆหน่อยๆกูหูจักดีเลี้ยงนี่มึงสิตายแบบไหนกูก็หู
โอ้
ลูกมึงเอาขี้ยัดปากมึงตาย
เงี้ยมาละ
ท่องดำมันเป็นท่องมา
เมนมาละ
คอยซื้อบักทอง
เออ
เจ้าเนี่ยซื้อทองมา
โอ้เมซื้อทองมาเจละ
เออเอามึงจำซื้อมึงให้มันได้
มึงกับไผ
แต่มึงกับมึงอะล่ะ
อ้าว ให้จะมามึงกับกู
นี่มึงนี่กูนี่นี่
ฮะ
นี่มึงนี่กู
เป็นบ้าที่นี่กูนี่มึง
สับสนแล้วบ่
มันบ่แม่นนี่มึงนี่กู
นี่กูนี่มึง มึงอย่ามาเถียงกู
เอา แค่เอาตามกันละ
แล้วกูไปใส่ใส่
เอาล่ำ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 โอ้ย
สับสน
อีนี่ละบาดี ฉันคือยายทองมาผู้มันทำหน้าหัวห่าง ทำจนขั้วสวนมอนไม่มอนเต็มตาราง
ลูกพ่อ
บ่ได้อยู่ว่างว่างบ่ได้อยู่ว่างว่างข่อยเที่ยวสร้างว่าแตงเตียม
เราไปวัด ได้มาสุด
ตายแล้ว มึงไปจังไหน เอามันตายซะบ่ลูกสันดานหมา
เอา
ไม่หยังอีก ยาสมัยอยู่กับครอบครัวเขา
ออกมาพ่อเจ้า
กูสิสั่งสอนลูกสั่งสอนเต้า แม่บอกจักเทียเจ้าคนนำมาลูกลา ก่อนสิมาทำไรไถหน้าให้มึงหนึ่งเขามาพอ
เอาแม่นอยู่สิ
ยาสมัยยากกับแม่แม่กำลังยากกำลังยุ่ง คันหิวมันก็สิได้โจกกินเลย
มันผิดเดียงใหญ่
อย่ามาค่อยแม่ คันเกิดค่อยกูมาทรงสวยมึงก็สิฆ่ากูซะ เพราะฉะนั้นต้องป้องกันการฆ่าการแจงกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเย่เย่ มันบ่แม่นจังสันเด้
ไม่ยัง
ในเนี่ยเลี้ยงไอ้เจ้ามาส่งข่าวลูกลูกเลยโมโหให้เลยเอาแอกตีหัวแม่แม่ก็เลยตาย
เออ กันนั้นแล้วข่อยบอกไว้ว่าข่อยย่านมันฆ่าข่อยข่อยเลยบ่อยมันหนึ่งเขามาพร้อม
เอากันในเลี้ยงกับทำทาตายซื่อๆบ่ได้ติ
เอาข่อยต้องตาย
เจ้าต้องตายแม่
เออ
มันคือจังซี่เด้
เออ
คอยนี่เป็นลูกเจ้า
เออ
ใจเย็นๆก่อน
คอยมาไถนาตาเศร้า
เออ
คอยบ่สิไปตีไปขาเจ้าได้จังได
แม่งเหรอลูก
คันเกิดคอยตีคอยขาเจ้าไทยบ้านไทยเมืองกะสิซาสิลือ
เออ
ว่าคอยนี่เป็นลูกบวงใหญ่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่หยังบวงไง
ลูกทรพี
โอ้ยโอ้จากว่าต้องใช้สุรินทร์เนาะ
เดี๋ยวเฮ้ย
เออบวงใหญ่เท่าพี่ล่ะ
เพราะมีการฆ่าการแกล้งกันตีเท่า
ไม่
โอ้สังคมยุคใหม่สมือเด็กน้อยเรียนหนังสือหนังหา
สิไปตีได้จังใด
แม่นแล้ว
เพราะมีการฆ่าการแกล้งบุพการี
แม่น
แม่เขาโดดเนาะแม่ไม่พอคุณ
เอาขึ้นแล้วบ่เนี่ย
เอาบาดเผือเลยบาด
เข้าเรื่องแล้วบ่เนี่ย
กูมาไถให้ไถนาตะเศร้าตะเสียว มึงมาสั่งเวียกสั่งงานยังอยู่ใส่เหรอ แทนที่ที่บ่ต้องเข้าท้องน้ำกู มึงมาต้องมาข้างที่กู
เอาเลยล่ะ
สันดานนี่
แม่มากกว่านี้ละ
ฟังแม่เบาก่อนลูก
มึงมีอย่างที่มาแก้ตัว
ฟังแม่เบาก่อนลูก
มึงไปสั่งเวียกอยู่ใส่กูมาหน้าตะเศร้าแทนที่มึงจะมาส่งเขากู
ฟังก่อนลูกนะ แม่ไปส่งเขาหลวงพ่ออยู่วัดอยู่จ้ะ
หลวงพ่อ ไอ้ มึงสิเอามึงสิเอา
ตายแล้ว
มึงสิเอา
ให้แม่
มึงมีอย่างที่แก้ตัวมึงมา
เดี๋ยวก่อน
คือคักเถอะเนาะ
ไม่สงวนแห่งชาติให้แม่นะลูก
แม่หยังว่าไม่สงวนน่ะ
พยุงลูก
ยังห่วงเหรียญ
โอ้ย เอาเราคืนแน่
มึงมีอย่างที่แก้ตัวมึงมา สันดาน
เขาที่สุด
เออมึงก็ต้องกินน้ำเขาเป่าแค้น
ย่าน
ย่านหาสแตก
เอาโศกโศก
เอาเรื่อง
ยา นางเออ
พ่อแม่อีกแล้วแม่ผิดเมียอีกแล้ว อันนี้ยากินปิ่งนะนี่
โอ้ย
ตับ
ตายซ้ำสอง
มึงสิมายานั่งเอ้ยจังไหนอีคุย เดี๋ยวนี้เขาเรียนเลี้ยงป้องเขาน้อยขาแม่มึงก็ยังสิมาว่านเอายากินปิงอีกอยู่ติอีสัตว์
บอกว่าแน่
นี่ เจ้าไปเตะปากแม่ข่อยให้หยัง
มันเล่นผิดเลียงแหมบางนึงกับประกาศอยู่แล้วว่าก้องเขาน้อยออกมาบางนึงกับว่ายากินปิงมารับบางนี้ต้องไทยมึงว่ายากินปิงอีก
ปกติแม่ข่อยมาส่งเขาข่อยซ่าข่อยต้องเป็นไฟเอาแอกน้อยตีแม่ข่อยตายอันนี้เจ้าเตะปากแม่ข่อย
เออ
ตายแล้วพร้อมแล้วนะ
มันบ่ถือ มามา
ไม่ยังอ่ะ
มามาไม่เอาก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
มันบ่มีดอกแถวนี่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ซึ่งมามา
กูซื้อก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอ่ะก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ไม่หยังก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ตายโหง
ภาษาจีน
เฮ็ดเจ้าต้องเอาแม่ข่อยขึ้น
เอาขึ้นจะได้มาตายเพราะแห้งกับแม่
ตายต้องเอาขึ้นที่ข่อยบ่ได้ขาแม่ข่อยเอาบ่ยอมเลย
เห็นจังไง กูเบิ่งก่อนเนาะ บ่ท่านเด็ดตายหันใจป่าอยู่
อันละมันพอยังต้องเอาแม่ข่อยขึ้น
เดี๋ยวบัวเอากันหา
บัวเอาเด้อ
ทงไห้ทงหน้าจังสี่ฮอดแดดฮอดมันก็ต้องสลบจังหน่อยเดี๋ยวน้ำมาแล้วน้ำ
ต้องติดฟืนมาล่ะ
ฟื้น
แม่แท้ตัว
ผมไม่รู้จริงๆเฮ้ยเฮ้ยน้ำแข็งนี่เลย
ฟื้นทันทีเลย
ตายว่าบ่น่ะ
ฟื้นแล้ว
เอาล้ำโศกกันล้ำ
เอาโศกไม่ใหญ่ไปใหญ่
เอาแค่เตาแค่แค่มันสิโศกแม่มันน่ะ น้ำโหดกูก็โหดอีหลีเว้ย
เอาข้อยก็อยากให้เจ้าขึ้นเนาะเออ
สมบทบาท เศร้าเศร้า
เอาเศร้าเฮ็ดหยัง
เอากูเปียกนี่แม่
เหลือหน่อยอยู่ได้ใหญ่จะบ่
บ่ต้อง เรียนไปทั่วทิพย์ทั่วแดน
ถึงหีหางเคียงหางล่าง
ไปหนีน้ำมันเป็นเก้าตอนนั้นจะไปยังไงไอ้ตั้งเงิน
โอ้นี่แหละมันจะสมบทบาทแม่มา
ไฟดูเจ้าไฟดูเจ้า
มาแมน
ยังสั่น
กูตื่นเงาเจ้าของ
มันเนี่ยแล้ว
เออเก้าอี้ไปนั่งเลย แน่ โอ้ยเนาะ
ไม่ ให้มันยางไปเป็นหยังเดิน
ไม่เป็นสียางเป็ด
มันเป็นที่ยางมาเป็นมันมีขาด้วย ยางมาทางนี้
มันมายัง
ยางทางนี้
พอยัง
ใจครับเสียงปรบมือสักครั้งให้กับทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ครับคำบอกคำจารุดอนออกไปเป็นคำบอกบ่เหมาะบอกควร ก็เพื่อความบันเทิงของแฟนๆนอกจากถือจะทราบปากหอยปากปู่พี่น้องครับมา